สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า บังเอิญเจอกันวันนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มาดูกันซิว่าคนที่คุณอาจจะ เป็นใครเก่าๆ คนเก่าๆ หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่บังเอิญเจอกันวันนั้น อยากรู้ว่าความรู้สึกของเขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวพี่มีไพ่นะคะ ให้เลือก3กอง กองที่1 กองที่2 และกองที่3นะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะ ตั้งใจอธิษฐาน ขอให้เลือกตรงกับ คนเขาคนนั้นมากที่สุดนะ ให้นึกถึงหน้าของเขาคนนั้นก่อน คนที่คุณจะถามเนี่ยนะ ให้นึกก่อน นึกหน้าของเขาก่อนนะคะ นึกถึงหน้าของเขาก่อนนะคะว่า บังเอิญเจอกันวันนั้นเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ จากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าดึงดูดกับพลังงานของเขาด้วยนะคะ หากคุณรู้สึกสับสนให้ฟังคำทำนายมากกว่า1กองได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้เลย ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause เนาะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนนะ มาดูกันว่า บังเอิญเจอกัน วันนั้นเนี่ย เขารู้สึกยังไง โอ้ อ่ะ สับสดๆกันนะคะ มาดูกันค่ะว่า เขารู้สึกยังไงกันบ้าง สับสดๆกันนะ มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไร อุ๊ย เฮ้ย บังเอิญเจอกันวันนั้นต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเหมือนฝันไป เขาคอยส่อง คอยติดตามคุณอยู่มาเสมอและตลอดเวลามานานแล้วนะคะ แล้วบังเอิญเจอกันวันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาใจเต้นโครมคราม หัวใจเต้นแรง รู้สึกดีใจ รู้สึกแบบคิดถึงอะ หลังจากที่ส่องคุณมานานแล้ว คือต้องบอกว่าเขาน่าจะติดตามชีวิตคุณผ่านโซเชียลมานานแล้วนะ คอยส่อง คอยติดตาม คอยดู เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกนะ ในเรื่องของการแบบไปกด ไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์อะไรต่างๆ เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เลย แต่ต้องบอกว่าเขาคอยส่องคุณอยู่ตลอดเวลา หรือคอยสอดส่องชีวิตคุณอยู่เสมอ แล้วพอได้บังเอิญเจอกันในวันนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยเหมือนฝันไปค่ะ เหมือนฝันไป เขารู้สึกดีมาก รู้สึกหัวใจพองโตมาก รู้สึกตื่นเต้นมากนะ รู้สึกหัวใจเต้นโครมครามมาก รู้สึกดีมาก happy มีความสุข แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอคุณ รู้สึกดีใจ รู้สึกแบบว่าเหมือนมันมีความรู้สึกคิดถึงอยู่แล้ว พอได้เจอยิ่งรู้สึกดี หัวใจพองโต fulfill มาก fulfill มากเนอะบังเอิญเจอกันในวันนั้นต้องบอกเลยหัวใจของเขาเนี่ยมันเต้นโครมครามเลยทีเดียวนะเนี่ย เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขานะ อยากจะเจอคุณมาตั้งนานแล้วนะ แล้วพอบังเอิญได้เจอกันเนี่ยมันเหมือนความรู้สึกของเขามันตื้นตันใจ มัน happy มันมีความสุข มันกลับไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คนเดียวนะ แล้วเผลอๆนะ เขาน่าจะเข้ามาทักคุณด้วย หรือเขาอาจจะมานั่งข้างๆคุณ เขาอาจจะมานั่งเป็นเพื่อนคุณ หรือชวนคุณคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ แล้วก็คิดอยากจะเจอคุณแบบเนี้ยอีกจังเลย อะไรอย่างเงี้ย อยากบังเอิญเจอกันอีกจังเลยนะ เฝ้าคอยมองนะ คอยมองหา คอยมองตาม อยากจะบังเอิญเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ คือมันรู้สึกดีเจอกันแล้วมันทำให้หัวใจของเขาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าล้นปลีนะความรู้สึกดีมากๆ ดีมากๆ ดีมากๆ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะ ว่าเขารู้สึกยังไงเจอกันแล้ว อุ้ย คุณทำให้เขาเก็บไปคิดถึง นึกถึง ฝันถึงนะ เจอกันครั้งล่าสุดที่บังเอิญเจอกันต้องบอกเลย คุณทำให้เขาหัวใจเต้นโครมคราม happy มีความสุข แล้วคุณทำให้เขาเนี่ยเก็บเอาบรรยากาศตอนที่ได้เจอกันเนี่ยไปนึกถึงไปฝันถึงไปคิดถึงนะ ไปแบบนั่งม้วนย้อนความทรงจำไปไปมามาอยู่นั่นแหละ คิดถึงอยู่นั่นแหละนะ เพราะว่าเวลาคิดถึงแล้วเนี่ย มันมีความสุขอะเนาะ แล้วก็อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก อยากให้บังเอิญเจอกันอีกนะ มันมีความรู้สึกคิดถึงเลยนะ มีความรู้สึกนึกถึง มีความรู้สึกคิดถึงเลยอ่ะขออีกสักใบแล้วกัน อยากเจออีกจริงๆนะ อยากเจออีกนะ บังเอิญเจอกันครั้งล่าสุดคุณทำให้เขาอยากเจอคุณกับคุณอีก <laughs> อยากเจอคุณอีกจังเลย อยากบังเอิญแบบนี้จังเลยอ่ะ อยากบังเอิญอีกจังเลย นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ ถ้าคุณนะ คือต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาอยากเจอคุณแบบไม่มีใครอ่ะอีกนะ ถ้าคุณโสดอยู่นะ ถ้าคุณโสดอยู่แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าแอบชื่นแอบชอบแอบชมแอบรู้สึกดีๆต่อกันก็ต้องบอกเลยว่า เขาน่าจะรู้สึกดีกับคุณเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าคุณมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า เขาอาจจะมีความรู้สึกไม่แน่ใจเนาะ การบังเอิญเจอกันเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกดี แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่า คุณมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าหรือคุณยังลืมคนเก่าหรือยังอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปแสดง ตัวหรือแสดงอาการอะไรมากมายหรือถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนนะคะกับคนคนนี้นะแล้วบังเอิญเจอกันก็ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขานะที่ได้เจอคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกดีใจนะแต่ก็ปนกับความรู้สึก เรียกได้ว่าปนกับความรู้สึกกังวลใจด้วยเหมือนกันเนาะกังวลใจนะว่า ถ้าไม่ชัดเจนเนาะ กังวลใจในที่นี้คือไม่รู้ว่า คุณเขาอาจจะเจอคุณกับคนอื่นๆนะอาจจะมีความรู้สึกกังวลว่าคุณมีคนที่ชอบอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีใครมาจีบคุณหรือเปล่าอาจจะเป็นความกังวลในจุดนั้นนะคะส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการบังเอิญเจอกันกับใครบางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆก็ได้นะคะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกสับสนนิดนึงนะคะหรืออาจจะรู้สึกเสียดายก็ได้นะถ้าเป็นแฟนเก่าเนาะหรือว่าเป็นคนที่เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณแต่คุณมีใครอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะรู้สึกเสียดายคุณมากๆเลยนะแล้วรู้สึกดีใจที่ได้เจอแต่ก็รู้สึกเสียดายคุณมากๆอะไรทำนองนี้เนาะแต่ต้องบอกเลยว่าการบังเอิญเจอกันในครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกดีมากๆหัวใจเต้นโครมครามดีใจแฮปปี้แล้วก็อยากจะบังเอิญเจอกันแบบนี้ อีกสักครั้งหนึ่ง เนาะอ่ะต่อมาค่ะกองที่2กันบ้างมาดูกันค่ะว่า บังเอิญเจอกันวันนั้นเขารู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกของเขาบังเอิญเจอกันแล้วเขารู้สึกอย่างไร ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาอยากเข้ามาหาคุณนะ บังเอิญเจอกันวันนั้นคุณทำให้เขาอยากเข้ามาหาคุณแต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขายังรู้สึกดีกับเขาอยู่หรือเปล่ารู้สึกโอเคไหมคุณพร้อมที่จะคุยหรือเปล่าหรือคุณยุ่งอะไรไหมนะความรู้สึกของเขาอยากเข้าหาคุณค่ะบังเอิญเจอกันวันนั้นต้องบอกเลยอยากเข้าหานะคะอยากเข้าหาอยากเจอแต่ดูเหมือนกับว่าอาจจะได้เจอในช่วงที่คุณอาจจะดูยุ่งๆหรือคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือทำงานอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรืออาจจะกินข้าวอยู่ทำอะไรยุ่งๆอยู่นะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยอยากเข้าหาแต่ไม่กล้าเข้าไป <laughs> อยากเข้าหาแต่ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีความคิดเยอะคิดหนักคิดมากนะการบังเอิญเจอกันในวันนั้นต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาคือรู้สึกอยากจะเข้าหาคุณอยากจะมาคุยกับคุณแต่ไม่แน่ใจว่าคุณน่ะพร้อมคุยไหมคุณสะดวกหรือเปล่าคุณติดอะไรหรือเปล่านะคะถ้าเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆก็ต้องบอกว่า เขาอยากเข้ามาหาคุณแต่ไม่รู้ว่าคุณน่ะโอเคกับเขาหรือยัง <laughs> นะหรือว่า ถ้าจบความสัมพันธ์กันไปแล้วเนาะเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณแบบอยากจะคุยไหมอยากจะทักเขาไหมนะหรือว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึง มันมีความคิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจเนาะหรือถ้าเกิดทะเลาะกันงอนๆกันอยู่แล้วบังเอิญเจอกันก็ต้องบอกว่า ความรู้สึกของเขาคืออยากจะเข้ามาทัก อยากจะเข้ามาหา แต่ก็ไม่รู้ว่า คุณโอเค พร้อมที่จะปรับจูนทำความเข้าใจกันหรือยังอ่ะ อาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าการบังเอิญเจอกัน ในวันนั้นนะ มันทำให้เขาอยากจะเข้าหาคุณแต่มันมีความกังวลใจ มันมีความไม่แน่ใจนะว่าคุณพร้อมที่จะคุยไหม คุณโอเคไหม ถ้าเกิดว่าเขาจะเข้าไปหาคุณ บรรยากาศมันจะโอเคไหม เหมือนเขาคิดมากอะค่ะ แต่รู้สึกดีนะที่ได้เจอกันและอยากเข้าไปคุยมากเลย แต่ก็กลัวไม่มั่นใจนะว่าคุณสะดวกไหม คุณว่างไหม คุณจะว่าอะไรไหม ถ้าเกิดเขาจะเข้าไปหาคุณเนาะ แล้วดูเหมือนกับว่าเขา อยากจะคุยกับคุณจริงๆนะ เพียงแต่ว่า มันมีความกังวลน่ะ ไม่กล้าเข้าหานะ แต่การบังเอิญเจอกันวันนั้นมันทำให้เขารู้สึกดีมากๆ รู้สึกโชคดีมากๆ แล้วก็อยากจะแบบบังเอิญเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะรวบรวมความกล้าเข้ามาทักคุณ มากกว่าวันที่ผ่านมาก็ได้เนาะ เอาล่ะ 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 กองสุดท้ายมาดูกันค่ะว่า บังเอิญเจอกันวันนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอดูพลังงานหน่อยสิ บังเอิญเจอกันวันนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอดูพลังงานหน่อยสิ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย มันเหมือนเขามีเซนส์อยู่แล้วว่าจะได้เจอกับคุณนะ ดูเหมือนเขามีเซนส์อยู่แล้วว่าจะได้เจอกับคุณ แล้วก็ดูเหมือนมันเป็นไปตามความคิดเขาเลยอะนะ การที่ได้เจอกันต้องบอกเลยมันอาจจะเป็นพรหมลิขิต อาจจะเป็นพรหมลิขิต การที่ได้มาเจอกันมันเหมือนกับว่ามันมีพรหมลิขิต มันมีบุพเพสันนิวาสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนเซนส์เขาก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าจะได้บังเอิญเจอคุณ แล้วมันก็ได้เจอจริงๆ ความรู้สึกของเขาจากการที่ได้บังเอิญเจอกันในวันนั้นน่ะ ต้องบอกเลย เขารู้สึกว่า เฮ้ย เรากลับมารักกันได้ไหม เสียงหัวใจฉันร่ำร้อง ให้เธอลองฟังเสียงของหัวใจ เรากลับมารักกันอีกครั้ง เพราะจะยังมีเธอเสมอ ให้กลับมาเจออย่างที่ใจเราต้องการ โอ้ยต้องบอกเลยถ้าโสดอยู่นะ มันมีความรู้สึกว่าการบังเอิญได้เจอกันในวันนั้นมันเหมือนพรหมลิขิต เหมือนพรหมลิขิตบันดาลชักพาดลให้มาพบกันทันใด ก่อนที่อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธออะไรอย่างงี้อ๋อเหมือนพรหมลิขิตเหมือนบุพเพสันนิวาสรู้สึกว่าผูกพันกันมานานรู้สึกว่ามีความรู้สึกผูกพันหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกันมานานแสนนานเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน การได้บังเอิญเจอกันวันนั้นทำให้เขารู้สึกผูกพันกับคุณเป็นพิเศษ รู้สึกว่าเหมือนเคยรู้จักกันมาแล้ว รู้สึกว่าเหมือนเคยเจอกันมาก่อน ถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยนะ อาจจะเป็นคนเก่าๆ ใครเก่าๆ หรือคนคุยเก่าๆ การได้บังเอิญเจอกันในวันนั้น ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาอยากกลับมารักกันอีกครั้งค่ะ อยากกลับมาคุยกันอีกครั้งค่ะนะ หรือถ้างอนๆกันอยู่ต้องบอกเลยการบังเอิญเจอกัน ถ้าเกิดว่าห่างหายกันไปมีโอกาสว่าอยากจะกลับมารื้อฟื้น อยากจะกลับมาดีกันอีกครั้ง อยากจะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขา อยากกลับมารักกัน อยากกลับมาดีต่อกันนะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันแบบขมุกขมัวไม่ชัดเจน หรือว่าเคยคบกัน เคยคุยกันและห่างหายกันไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ๆ ก็ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขามันเหมือนบุพเพสันนิวาส รู้สึกว่าอยากจะให้กลับมารักกันอีกครั้งในภพชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยดู จริงๆด้วย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาอยากกลับมารักคุณ การบังเอิญเจอกันวันนั้นต้องบอกเลยว่ามันคือบุพเพสันนิวาส มันคือพรหมลิขิต มันคือสิ่งมหัศจรรย์ มันคือเรื่องเซอร์ไพรส์ เรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่เขารู้สึกได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าจะต้องได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นะ และพอได้เจอกันต้องบอกเลยมันเหมือนความรู้สึกของเขาคือมันอยากพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะมันอยากพัฒนาความสัมพันธ์ มันอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืนนะ อยากกลับมา อาจจะอยากกลับมาหรืออยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันหนักแน่นมั่นคงเนี่ยแหละนะ หรือถ้าเกิดว่าเคยเจอกันมาแล้ว ครั้งหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่ได้คุยกันไม่ได้สานต่ออะไรต่างๆ การมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งต้องบอกเลยความรู้สึกของเขา ครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปแล้วนะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ได้ เขาจะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณและเผลอๆนะ อาจจะมีการทักติดต่อคุณมานะ ทักไลน์ ทักช่องทางต่างๆเนาะ ติดต่อคุณมาแน่ๆนะคะนะ หรือว่าอาจจะแอบส่องคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าอยากจะพัฒนาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณแล้วค่ะ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย